สวัสดีค่ะ พบกับหนิงนะคะ ทักทายยามเช้าของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน 2564 ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:24 น.นะคะ วันนี้เราจะมาทำการขุดกล้วยนะคะ หน่อกล้วยแม่ลูกเขียวแม่ด่างนะคะ เป็นกล้วยตานีนะคะ ก็คือจะขุดลูกของแม่ด่างต้นนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราทำการฉีดน้ำนะคะ เพื่อดูหน่อนะคะ ดูโคนเขานะคะ นี่นะคะ ลูกค้าซื้อหน่อนี้นะคะ ส่วนหน่อนี้ยังว่างนะคะ คือเขียวทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าน้องเล็กออกมาด่างนะคะ นี่ นะคะ น้องเล็กด่าง สำหรับแม่นี้นะคะ ด่างจัดมากสวยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แม่นี้ นี่ค่ะ สวยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการขุดกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นหน่อเขียวนะคะ หน่อเขียวแม่ด่างค่ะ
อะไรนะ
รากแน่นๆเลยนะคะ
หัวใหญ่นะ
หัวใหญ่ๆเลยนะคะ หน่อนี้
แล้วพ่อเสียบข้างๆเสียบห่างๆก็ได้
เปิดหน้าดินดูนะคะ ก่อนที่เราจะทำการขุดนะคะ
แทงรอบๆ
1แล้วเช็คหน่อด้วย 2ดูระบบรากด้วยนะคะ หน่อนี้คุ้มมากเลยค่ะ หน่อหัวใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกค้าที่ซื้อกล้วยกับหนิงเนี่ย หนิงจะทำการถ่ายคลิปแบบนี้ทุกครั้งนะคะ หลังจากที่ลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงจะทำการขุด แล้วก่อนที่เราจะขุดเราก็จะถ่ายคลิปแบบนี้ค่ะเพื่อเป็นการยืนยันเนาะ
งัดไปด้านใน โอ้
ถ่ายกันให้ดูเลยค่ะ
ไม่ขึ้นครับ
สำหรับสายลุ้นนะคะ หน่อนี้นะคะ ลูกเขียวแม่ด่างนะคะ
โอ้โหหัวใหญ่มาก อ่ะ
ใหญ่มากๆเลย
นี่กลางนะ เดี๋ยวไม่
หมุนให้ดูหน่อยจ้า
สมบูรณ์ใหญ่มาก
สมบูรณ์อ้วนๆเลยนะคะ หน่อนี้
การตัดแต่ง
เดี๋ยวเราจะทำการตัดแต่งออกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ รากแน่นมาก
เดี๋ยวห่อไปแบบนี้
เดี๋ยวให้ดูต้นแม่อีกรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะ แม่นี้
เผื่อไม่ใคร
นี่นะคะ
ตาม
ด่างสวยมากเลยนะคะ แม่นี้
ฉีด
คือให้ลูกมาเขียวนะคะ 2หน่อ แล้วก็หน่อเล็กๆเนี่ยค่ะ ที่ตะกร้าเขียวครอบไว้เนี่ย อันนี้ด่างนะคะ
โคน
ค่ะ แล้วก็มาถ่ายให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ